วิทยาลัยการอาชีพป่าซาง จังหวัดลำพูน สถานศึกษารางวัลพระราชทาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอนำเสนอข้อมูลพื้นฐานของสถานศึกษา ต่อคณะกรรมการประเมินศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ วิทยาลัยการอาชีพป่าซาง เป็นสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งเก้าหนึ่ง หมู่ สี่ ตำบลนครเจดีย์ อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูน ปัจจุบันมีผู้บริหารสถานศึกษา สาม คน ประกอบด้วย นายธีรศักดิ์อรุณวัชรพันธ์ ผู้อำนวยการ นายเชิดวงศ์ดอกแก้ว และนางบุญนิสาดอกแก้ว รองผู้อำนวยการ เปิดทำการเรียนการสอนในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน หกสิบสอง คน มีผู้เรียนจำนวนทั้งสิ้น ห้าร้อยแปดสิบแปด คน ทั้งในระบบ ระบบทวิภาคี ทวิศึกษา ห้องเรียนอาชีพ วิทยาลัยกำหนดวิสัยทัศน์ วิทยาลัยการอาชีพป่าซาง มุ่งจัดการอาชีวศึกษา พัฒนากำลังคนที่มีคุณธรรม ด้วยนวัตกรรม เทคโนโลยี ก้าวทันสู่โลกยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และการบริหารบนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้ปรัชญา เรียนดี มีคุณธรรม เน้นนวัตกรรม นำสู่ชุมชน มีเอกลักษณ์คือบริการชุมชน อัตลักษณ์ผู้เรียนคือ จิตอาสา วิทยาลัยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ขับเคลื่อนในสถานศึกษา ด้วยความมุ่งมั่นที่จะสืบสานพระราชดำรัส พระบรมราโชวาท น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร ภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร สานต่อพระราชปณิธาน ซึ่งสอดคล้องกับพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่สิบ จนได้รับประกาศเป็นสถานศึกษาแบบอย่างการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สถานศึกษาพอเพียง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วิทยาลัยการอาชีพป่าซาง จึงขอรับการประเมินให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา เพื่อเป็นแหล่งศึกษาดูงาน ขยายผลและเผยแพร่หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้แก่สถานศึกษา หน่วยงาน ชุมชน องค์กร และผู้สนใจเข้ามาศึกษาเรียนรู้ โดยมีความพร้อมในด้านต่างๆ ดังนี้ ด้านที่หนึ่ง บุคลากร หนึ่งจุดหนึ่ง ผู้บริหารสถานศึกษา นายธีรศักดิ์อรุณวัชรพันธ์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพป่าซาง เป็นผู้เติบโตมาจากครอบครัวคนจีน ที่มีบุปการีเป็นแบบอย่างที่ดี ดำเนินชีวิตตามแบบพอเพียง ขยัน อดทน ประหยัด มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกัน ปลูกฝังนิสัยรักความสงบ ทำมาหากิน เก็บออมส่งเสริมสนับสนุนให้ลูกๆ เป็นคนดี มีศีลธรรม มีหน้าที่การงานที่มั่นคง ช่วยเหลือเกื้อกูล จนทำให้นายธีรศักดิ์อรุณวัชรพันธ์ มีหน้าที่การงานที่ดี เป็นผู้บริหารที่บริหารงานตามหลักธรรมาภิบาล มีความซื่อสัตย์สุจริต โปร่งใส รับฟังความคิดเห็นของทุกคน บริหารงานแบบมีส่วนร่วม และใช้งบประมาณอย่างประหยัด คุ้มค่า และเกิดประโยชน์สูงสุด ด้านการบริหารงานงบประมาณ ให้บุคลากรทุกคนมีส่วนร่วม มีการประชุมเพื่อจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ให้เป็นไปตามแผนพัฒนาสถานศึกษา มีการดำเนินงานจัดสรรงบประมาณอย่างโปร่งใส ตรวจสอบได้ ถูกต้องและเหมาะสมกับโครงการกิจกรรมต่างๆ ดำเนินงานตามแผนงานที่วางไว้ โดยใช้งบประมาณอย่างประหยัด และเป็นประโยชน์สูงสุด ด้านการบริหารงานบุคคล มีการสนับสนุนการพัฒนาบุคลากรอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้บุคลากรมีองค์ความรู้ และทักษะสอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของโลกยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีทักษะการทำงานตามมาตรฐานตำแหน่งวิชาชีพ ทำให้ครูมีความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับการปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบ และองค์ความรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถนำไปปรับใช้ได้อย่างถูกต้องเหมาะสมกับตนเอง จากผลการปฏิบัติตน โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน และกิจกรรมต่างๆของวิทยาลัย ส่งผลให้ได้รับการประกาศยกย่องเชิดชูเกียรติ ให้วิทยาลัยการอาชีพป่าซาง ได้รับประกาศเป็นสถานศึกษาพอเพียง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และได้รับรางวัลสถานศึกษารางวัลพระราชทาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากกระทรวงศึกษาธิการ หนึ่งจุดสอง ครู วิทยาลัยการอาชีพป่าซาง ปัจจุบันมีครูบุคลากรทั้งสิ้นจำนวน หกสิบสอง คน ทุกคนได้รับการพัฒนาองค์ความรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาอย่างต่อเนื่อง จากการอบรมสัมมนาจากหน่วยงานต้นสังกัด เชิญวิทยากรภายนอกมาให้ความรู้ การศึกษาด้วยตนเองจากสื่อออนไลน์ และศึกษาดูงานจากหน่วยงานและแหล่งเรียนรู้อื่นๆ เช่น โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบหก จังหวัดลำพูน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ ส่งผลให้สถานศึกษามีครูแกนนำจำนวน ยี่สิบห้า คน ซึ่งมีความรู้ความเข้าใจ และสามารถนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิต การทำงานในหน้าที่ และสามารถเป็นวิทยากรอธิบายหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถถอดบทเรียน สองเงื่อนไข สามหลักการ สี่มิติ สามศาสตร์ และสี่พระบรมราโชวาทด้านการศึกษา ให้กับผู้ศึกษาดูงานได้อย่างถูกต้องชัดเจน และครูผู้สอนมีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงทุกระดับชั้น และทุกรายวิชา มีสื่ออุปกรณ์ต่างๆ พร้อมทั้งมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ครูมีนวัตกรรม รูปแบบวิธีการจัดการเรียนรู้ที่ดีตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สอดคล้องกับบริบทของชุมชน ทำให้ได้รับการเชิดชูเกียรติ เช่น กังหันน้ำชัยพัฒนา สร้างสรรค์ให้กับสถานศึกษาเครือข่ายเป็นต้น หนึ่งจุดสาม ผู้เรียน วิทยาลัยการอาชีพป่าซาง ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามโครงสร้างหลักสูตร และกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยมุ่งเน้นการเสริมสร้างอุปนิสัย อยู่อย่างพอเพียง หนึ่งจุดสี่ คณะกรรมการสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาของวิทยาลัยการอาชีพป่าซาง ทุกคนมีความรู้ความเข้าใจ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยรับรู้รับทราบจากการที่ผู้อำนวยการสถานศึกษา แจ้งในการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาภาคเรียนละหนึ่งครั้ง เพื่อร่วมคิด ร่วมพัฒนา ร่วมวางแผนการขับเคลื่อน การจัดกิจกรรมของสถานศึกษา และมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา ด้านที่สอง การจัดการสภาพแวดล้อมทางกายภาพ สองจุดหนึ่ง อาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม วิทยาลัยการอาชีพป่าซาง มีการแต่งตั้งผู้รับผิดชอบ การใช้ ดูแล ปรับปรุงอาคารสถานที่ พัฒนาอาคารสถานที่ ทำให้มีความสะอาดร่มรื่น ปลอดภัย เอื้อต่อการเรียนรู้ สถานที่เพียงพอ รองรับผู้มาศึกษาดูงาน มีห้องประชุมขนาดเล็ก ขนาดกลาง และขนาดใหญ่ มีหอพักชายหญิง สำหรับผู้เรียนที่มีภูมิลำเนาห่างไกล มีศูนย์รวมข้อมูลการขับเคลื่อน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ที่ประกอบด้วย องค์ความรู้ต่างๆ เช่น องค์ความรู้ฐานการเรียนรู้ การถอดบทเรียนฐานการเรียนรู้ หลักการทรงงาน ตัวอย่างโครงการในพระราชดำริ ศูนย์ศึกษาพัฒนาตามแนวพระราชดำริ แผนการจัดการเรียนรู้ที่บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สองจุดสอง แหล่งเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้ และกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง สถานศึกษามีฐานการเรียนรู้ที่เสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับบริบทภูมิสังคมของวิทยาลัยการอาชีพป่าซาง โดยมีฐานการเรียนรู้จำนวน ห้า ฐานการเรียนรู้ ประกอบด้วย หนึ่ง ฐานการเรียนรู้คุณผลิต แปรรูปผลผลิตเกษตร สอง ฐานการเรียนรู้คุณศิลปะ ลวดลายไม้จากไฟฟ้า สาม ฐานการเรียนรู้คุณเซอร์วิส อิเล็กเซอร์วิส สี่ ฐานการเรียนรู้คุณประหยัด สมาร์ทฟาร์ม และ ห้า ฐานการเรียนรู้คุณประณีต อาภรณ์จากดอยสูง ด้านที่ สาม ความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอก สามจุดหนึ่ง ความสัมพันธ์กับสถานศึกษาอื่น ในการขยายผลขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง วิทยาลัยการอาชีพป่าซาง ได้ขยายผลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่ภายนอกสถานศึกษา มีการจัดทำบันทึกความเข้าใจกับเครือข่ายการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พร้อมทั้งมีการประสานหน่วยงาน องค์กร ชุมชน สถานศึกษา ภาคีเครือข่าย ร่วมพัฒนากับสถานศึกษาเครือข่าย สังกัดสำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดลำพูน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาลำพูนลำปาง ซึ่งมีความตั้งใจในการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ และร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในสถานศึกษาให้แก่กันและกัน สามจุดสอง ความสัมพันธ์กับหน่วยงานที่สังกัด และหรือหน่วยงานภายนอก ภาครัฐ ภาคเอกชน และชุมชน หนึ่ง ความสัมพันธ์กับหน่วยงานที่สังกัด ความสัมพันธ์กับสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ซึ่งเป็นหน่วยงานต้นสังกัด ได้ส่งเสริมสนับสนุนด้านการพัฒนาบุคลากร และจัดสรรงบประมาณสำหรับกิจกรรมการเรียนการสอน กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ส่งเสริมให้มีการพัฒนาบุคลากร หลักสูตรการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา โดยคำนึงถึงบูรณาการในการจัดการเรียนรู้ เพื่อเตรียมความพร้อมให้สถานศึกษา เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ซึ่งมีผู้บริหาร ครูแกนนำ เข้ารับการอบรม และนำองค์ความรู้ ประสบการณ์ที่ได้รับ มาขยายผลให้กับเพื่อนครู และผู้เรียนในสถานศึกษาต่อไป สอง หน่วยงานภายนอก ภาครัฐ ภาคเอกชน และชุมชน วิทยาลัยการอาชีพป่าซาง ได้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมต่างๆของส่วนราชการ เช่น จังหวัดลำพูน อำเภอป่าซาง สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดลำพูน สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานลำพูน ผู้ประกอบการรุ่นใหม่ วาย อี ซี หอการค้าจังหวัดลำพูน ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดลำพูน สำนักงานพัฒนาที่ดินจังหวัดลำพูน องค์การบริหารส่วนตำบลนครเจดีย์ บริษัทเอกชน และผู้นำชุมชน ในการร่วมกิจกรรม เช่น กิจกรรมจิตอาสา การออกหน่วยบริการเคลื่อนที่ จึงทำให้หน่วยงานภายนอกเห็นความสำคัญ โดยส่งเสริมสนับสนุนงบประมาณ ในการจัดหาสื่อวัสดุอุปกรณ์ อาคารสถานที่ ฐานการเรียนรู้ มีการสนับสนุนเป็นแหล่งเรียนรู้ และการเป็นวิทยากรท้องถิ่น จากที่กล่าวมาเป็นผลสำเร็จที่ทำให้สถานศึกษา หน่วยงาน องค์กร ภาคีเครือข่าย เห็นความสำคัญ ได้รับความร่วมมือจากส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ ชุมชนให้ความร่วมมือในการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ และฐานการเรียนรู้ ก่อให้เกิดการขยายผลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยความร่วมมือของทุกภาคส่วน ส่งผลให้วิทยาลัยการอาชีพป่าซาง ได้รับรางวัล องค์การที่มีกิจกรรมส่งเสริมสังคมดีเด่น ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งนี้ เมื่อวิทยาลัยการอาชีพป่าซาง ได้รับการประกาศให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาแล้ว วิทยาลัยมีแผนการรองรับการศึกษาดูงาน โดยให้ผู้เข้าศึกษาดูงาน แจ้งกำหนดการดูงานมายังสถานศึกษาก่อนล่วงหน้าอย่างน้อย สอง สัปดาห์ พร้อมแจ้งจำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมฐานการเรียนรู้ที่ต้องการศึกษาดูงาน ชื่อผู้ติดต่อ และหมายเลขโทรศัพท์ เพื่อประสานงานต่อไป